สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ทำเหยื่อตกปลาแม่น้ำครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยครับ อุปกรณ์ตัวแรกเป็นไผ่เขียวครับ ไผ่เขียวใช้อยู่ประมาณ2ถุง ถุงละ20 บาทครับ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ครับ แล้วแต่นานาจะหา ตามที่ขายตามร้านได้ แยมโล1ถุงครับ20ลำ1ถุงครับ10 บาท ขนมปังปั่นขาว ตัวนี้1กิโลครับ25 บาท ตัวนี้เป็นชิปครับ ชิปผลไม้ที่ผม ทำไว้น่าจะ6 เดือนแล้ว จะใช้ประมาณ2ขีดครับ หรือถ้าน้าไม่มีชิปก็ใช้เป็นปังมะฟิดก็ได้ครับ หรือจะเป็นหัวเชื้อมะฟิดก็ได้ครับแล้วแต่นาหา ได้สะดวก อันไหนก็ใช้ได้หมดครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการผสมเหยื่อครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมจะ ปั่นแยมโลหน่อยครับ ปั่นแยมโลแล้วก็ขนมปัง เพราะว่าร้านปั่นมา ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ชิป2ขีดครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผม ปั่น ทุกอย่าง ใส่กระมังไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีครับ ตอนนี้ก็ปั่นครบหมดแล้วครับ ตัวนี้เป็น ชิปครับ ชิปผลไม้2ขีดครับ ลำละเอียดครับลำสด ครึ่งโลครับถุงละ10 บาท ขนมปังปั่นขาวครับ1ถุงครับ25 บาทประมาณ1โล ตัวนี้เป็นแยมโลครับ แยมโล1ถุง20 บาทครับ ตัวนี้เป็นไผ่เขียวครับ ไผ่เขียว2ถุงครับปังไผ่เขียว ถุงละ20 บาทครับ เดี๋ยวเรามา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ สามารถตกได้ทั้งปลาเกล็ดปลาหนังครับสูตรนี้ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนครับ พัดลมมัน พัด ฟุ้งครับ หมักไว้คืนหนึ่ง พรุ่งนี้ผสมน้ำตกได้เลยครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ไม่ต้องไปปั้นนะครับ ถ้ามีเครื่องปั่นสบายเลยครับ สำหรับเหยื่อ ถ้าเราไม่มีที่ปั่นเราก็ผสมแบบ ที่เขาทำมา ในถุงครับเทผสมแล้วก็ หมักได้เลยครับ เดี๋ยวพอเราหมักไว้คืนหนึ่งมันก็ กินทั้งหมดมันก็ผสมผสานรวมกันครับ ผสม น้ำที่หมายมันก็นิ่มเองครับ ผมมาปั่นให้มัน ละเอียดนิดนึงครับ เวลาลงน้ำจะได้ฟุ้งๆหน่อย เดี๋ยวมัดปากใส่ถุงไว้ครับ หมักไว้สักคืน สุดแม่น้ำครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ